แกนตรงสะโพกใช่ไหม
เนี่ย
อ่าอ่าฮะ
เนี่ยเข้าขาเนี่ย
โอเค จ้ะป๊าบแล้วมาลงมาหน้าแข้งเนาะ
นี่
ปวดเลย
ลงมาตัวยูนนี่
โอเค
นี่ก็เหมือนกันเหมือนกัน
ได้
เหมือนกันน่ะ
สองคันโอเคมา
ดึง
ไงล่ะ
เวลาเขาเดินนี่นะมันดึงตะเปิบตะเปิบอยู่นี่นี่ที่หมูได้ว่านะ
อืม แต่ตอนนี้สบายขึ้นไหม
เออสบาย
มันไม่แทงแล้วใช่ไหม
เออ
มันไม่แทงข้างแล้วใช่ไหม
เออเออ แล้วขาน่องมันค่ายังเป็นฉีหมื่นหมื่นยัวๆนี่มันเป็นอะไรอย่าง มันอย่างนี้นะ
ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งสินั่ง ไม่เอานั่งยองๆเลย
นั่นก็ยอม
นั่งยองๆจ้ะ
เนี่ยเวลามันนี่มันเนี่ยที่ว่าเป็นด้านเนี่ย
อืม
ยี่สบาย
ลุกขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมเยอะไหม
เออดีขึ้นละ
น่า
สบายแล้ว
ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะใช่ไหม
เออเออ
บิดตัวสิบิดซ้ายบิดขวา
สบาย
อันเนี้ย เดี๋ยว สักวันจันทร์ที่ลุกนั่งนี่สบายขึ้นเลยใช่ไหม
เออ ไป อืมสบายเออ
สบาย สบายไหม
เออสบาย
สบายใช่ไหมโอ้โหเช็คหน้าดูเลยเช็คเลยเนี่ยเช็คอย่างเงี้ยฮะบิดไป แต่นอนลุกบิดซ้ายบิดขวาสบายไม่ปวดไม่โอยถือว่าดีละ แต่มันยังมีค้างๆอยู่นิดๆ